ไปขอเขาดู มีของฝากบ่สัตว์ จากตลาดไหมของฝากบ่
แถมสามหน่วยบ่
ไข่ดิบติ ไข่ดิบ
น่าจะไข่ดิบเลยนะ
ไข่ดิบ เขาแถม เขาแถม ของแถม
ต้ม
โอ้ย สกปรกอย่างแรกเลยมึง เอ้า
โอ้ย โอ้ย
<laughs> บอกว่ายามันไหนก็ยังปีนใส่อยู่ นอนสับหัวแรงแท้ เฒ่า เอา ตื่นสับ ตื่นสับ เอาเนาะ เอา ดึงดิด ดึงดิด กวนบ่ อีพ่อกวนบ่ พุ่นนะ พุ่นนะ เข้ามาไหม มาเร็วๆๆ เข้ามา เข้ามา เข้ามาพี้เร็ว เข้ามาก่อน มาเล่นเกมกัน อีพ่อสิพาเล่นเกมเร็ว มานี่ก่อน มานี่ นั่งลง นั่งลงเร็ว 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 กินบ่ขนมนี่ เร็วๆๆ กินบ่เนี่ย กินบ่ กินบ่ เอาใส่กรอก <coughs> ใหญ่โพดบ่ เดี๋ยวกัดให้ เอา อีพ่อมีเรื่องสิบอกนำ เร็วๆ นั่งลงก่อน รู้บ่ หำ ช่องยูทูบอีพ่อผ่านแล้วเด้อ สร้างรายได้ได้แล้ว เอาบักหล้านี่ละลง ผ่านเลย ยูทูบอีพ่อเฮ็ดมา 5-6 ปีแล้วบ่ผ่านจักเทื่อ บัดถ่ายบักหล้าลงคือจั่งผ่านเร็วแท้ บ่แม่นเขาเจ้าอยากให้บักหล้าเมือบ้านอีพ่อ สร้างรายได้ได้แล้ว กินแซ่บๆ ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ บ่มี พี่อยู่พี่ อยู่พี่ เอาไหม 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 นี่อยู่นี่ เบิ่ง <laughs> นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง ให้เรียก เบิ่ง สิให้เรียก มันอยู่ไส เอา ให้เรียกเด้อ ให้เรียกเด้อ อยู่ไส ตัวใด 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 เอา เรียก เรียกก่อน ได้กินบ่ เอาตัวนั้นดิ เอาไปนั่งก่อน นั่งก่อน ไปนั่งก่อน เอาตัวไหน เอานี่ อ้าว โอ้ ได้อยู่ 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 เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว เอาไปนั่งลง นั่งลงไป นั่งลง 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 มันจะไกลกันเลยเว้ย เอา มานี่ นั่งลงก่อน เดี๋ยวไว้นี่ บ่ได้ขอ นั่งลง นั่งลง เบิ่ง ขอให้สลับก่อน อยู่ไส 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 เอา เรียกก่อน นั่งลง เรียก เรียกดู ตัวไหน เรียกดู อยู่ไส เอาตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ เอา คือบ่มี คือบ่มี มันบ่มี มันบ่มี เอา เอาไหม ให้เรียกไหม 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 เอาไหม เอาไหม เอา อยู่ไส อยู่ไส เรียกไหม อันนี้บ่ นี่บ่ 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 เอา อ้าว ได้กินซ้ำ ได้กินซ้ำ เก่งเลยว่ะ เอาไหม อยู่เด้อ อยู่นี่เด้อ อยู่เด้อ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง ไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งลง นั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง นั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง นั่งฉี่ นั่ง เออ อยู่นี่ อยู่นี่ เอา อยู่นี่ เอา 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 หา เอา หา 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 เอา ตัวไหน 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 หาดู ตัวไหน ตัวไหน ให้เรียกอันเดียว อันเดียว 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 แน่ใจ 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 โอ้ ดังดี ดังดีอยู่ บ่มีดอก เอาพี่เอา มาสู้ความสามารถดู เอาพี่ พี่ มาลูก สวัสดีครับ เป็นแล้ว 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 เอามา มา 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 อ๋อ ได้ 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 เอากิ้งก่อน กิ้ง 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 กิ้งก่อน กิ้ง กิ้ง กิ้งเร็ว กิ้ง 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 กิ้งไหม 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 กิ้ง กิ้ง กิ้งก่อน เออ กิ้งอีกหน่อยนึง หน่อยนึง หน่อยนึง กินได้หลายทน มา ได้ <laughs> มาพี่ มา สวัสดีก่อน ลุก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 เร็วลุกเร็วลุก ละสวัสดีก่อน สวัสดีครับสวยๆเอางามๆก่อนมา งามๆก่อนงามๆก่อน ตั้งไปเยอะไปเยอะไปเยอะเออเว้ย ซาเล่ซาเล่ขอมือ ขอมือขอมือขอมือแล้วโอ้ยไปไปนอนไป ไปใส่ไปเวลาการแสดงแล้ว